ถ้าพูดถึงเรื่อง Kimetsu no yaiba หรือดาบพิฆาตอสูรนะครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเป็นเรื่องที่มีความนิยมมีกระแสเป็นอย่างมากนะครับ ในปีนี้ สองพันยี่สิบ นะครับเขามี The Movie ของตัวเองนะครับ ก็คือ Kimetsu no yaiba the movie นะครับ Mugen Train นะครับ หรือศึกรถไฟแห่งนิรันดร์ครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ สำหรับเรื่องนะครับ Kimetsu no yaiba นะครับ Mugen Train นะครับ หรือศึกรถไฟแห่งนิรันดร์นะครับ ผมจะขอพูดออกเป็นสอง part นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ซึ่ง part แรกเนี่ยผมจะพูดเกี่ยวกับพากย์ไทยควรไปดูหรือไม่ ส่วน part ที่สองผมจะพูดเกี่ยวกับตัวเรื่องแล้วก็ตัวภาพและตัวเสียงนะครับผมมาในเรื่องของเรื่องที่หนึ่งนะครับก็คือพากย์ไทยควรไปดูหรือไม่นะครับ ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของการดู anime พากย์ไทยนะครับ แล้วก็ เอ่อชื่นชอบนักพากย์อยู่แล้วก็สามารถไปดูได้นะครับ ไม่ได้ติดขัดอะไรมากนะครับผม ถือว่าเขาทำได้ดีนะครับ มาตรฐานดีมากๆนะครับผม ส่วนเอ่อดาราหรืออินฟูนะครับก็โอเคครับทำได้โอเคนะครับ โดยรวมแล้วครับถือว่าโอเคครับพากย์ไทยก็ถ้าเลือกได้ก็ดูก็ได้นะครับผม หรือถ้าใครไม่สะดวกไงก็ดูซับไทยหรือซาวด์แทร็กดีกว่านะครับผม ก็มาถึงความรู้สึกนะครับก็คือผมเอ่อที่ผมมาดูพากย์ไทยในครั้งนี้เพราะว่าผมมาดูพี่ต้อมกาดิยุทธโดยเฉพาะเลยนะครับผม ผมเป็นแฟนคลับพี่ต้อมมานานแล้วครับผม แล้วพี่ต้อมบอกใน live เลยว่า ในภาคครั้งนี้ภาคหนังโรงครั้งนี้จะไม่มีแผ่นนะครับ ก็ถ้าดูได้ก็คือได้ดูเป็นแบบ Exclusive แล้วก็จะหายไปตามกาลเวลานะครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็นความรู้สึกหลังจากที่ดูเนื้อเรื่องแล้วก็ภาพเสียงประกอบฉากนะครับ เสียงเพลงโอเคนะครับผมดีมากเลยนะครับ ส่วนภาพนี่สวยสดงดงามตามมาตรฐานของ anime นะครับ หนังโรงโหแล้วก็เรื่องของเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องผมมองว่าการที่เขาอิงมาจากมังงะหรือทำต่อจากมังงะเนี่ยมันมีข้อเสียและข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือมันตรงตามมังงะเป๊ะทุกอย่างนะครับ เอ่อคือไม่มีการหลุดออกจาก side story หรือว่าเนื้อเรื่องเอ่อเนื้อเรื่องหลักนะครับ ไม่หลุดออกไปเป็น side story นะครับผม แต่ข้อเสียก็คือการที่มันเป็นเนื้อเรื่องหลัก แล้วมันเป็นเนื้อเรื่องที่เอ่อดูสเกลใหญ่ แต่ว่าไม่ได้ทำมาเพื่อสเกลใหญ่นะครับ ในการทำ anime นะครับ ผมรู้สึกว่าบางทีมันควรจะจบไปละ มันควรจะจบบางจุดจุดหนึ่งแต่ว่ามันมันฝืนนะครับ มันฝืนพยายามเออเอา service แฟนนิดนึงนะ แต่ว่าพอมัน service ปุ๊บแล้วมันมันหาที่จบไม่ได้ครับ มันเหมือนพยายามจะจบแล้ว แต่มันไม่ยอมจบสักทีนะครับผม ผมเลยขัดใจประมาณนิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่าถามว่ามันตรงมังงะไหมโอเคมันตรงนะครับผมก็ ถือว่าเนื้อเรื่องดีนะครับผม ผมก็แค่รู้สึกว่ากราฟเอ่อกราฟของเอ่อเขาเรียกว่าเส้นเรื่องมันรู้สึกแปลกๆครับ มันเหมือนแบบเฮ้ยจะจบแล้วอ้าวยังเออจะจบแล้วเออยังยังยังเนี่ยจะรู้สึกบ่อยมากนะครับผม สำหรับเรื่อง Demon Slayer Kimetsu no yaiba The Movie นะครับ Mugen Train หรือ ศึกรถไฟแห่งนิรันดร์นะครับ ผมขอให้คะแนนอยู่ที่ แปดจุดหก นะครับ ผมให้อยู่ แปดจุดหก นะครับผม เต็ม สิบ ครับผม ก็ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็สามารถแชร์ลิงก์เพื่อไปให้เพื่อนฟังได้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร และจะเป็น anime เรื่องอะไร หรือจะเป็นหนังเรื่องอะไร ก็โปรดติดตามชมกันนะครับ สำหรับนี้ บ๊ายบาย